โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาเจอกับตุนรุ่น DuziHa กับ Arknights Endfield นั่นเองนะผม ตามชื่อคลิปกันเลยนะครับ วันนี้โดโดก็จะมาสอน เอ่อ Laevatain Build หรือแต่ว่าจัดทีมหรือทำยังไงให้แบบ Laevatain ของเรา ตัวตัว limited ของเรา แรง เออ
Since the tactics manual doesn't have any monsters fun,
สาว สุดหล่อเท่ผมแดงของผมครับผมนางเอกแรกของผม เองนี่
how about we play some ice-breaking games?
โอเคครับผม อืม
どうかな。
มาพูดถึงการแบบว่าปั้นตัวละครแบบว่าเบื้องต้นกันเลยดีกว่าว่า ต้องใช้อะไรบ้างครับผมตึ๊บ
Looking for me? You finally remember something?
อย่างแรกนะครับผมในส่วนของการอัพนั่น skill วิธีการอัพ skill แนะนำที่แนะนำนะให้ใช้ก็จะมีอัพอ่า skill ก่อนครับผม battle skill เนาะแล้วก็ ultimate อ่า ultimate ครับผมแล้วก็อัพโจมตีธรรมดาครับผมเพราะว่าโจมตีธรรมดามันจะบอกตอนที่เรา ulti ใช่ปะแล้วก็สุดท้ายจะเป็นการลงกระตุ้น combo หรือ assist โจมตีนั่นเองครับผมทุกคน โอเคครับผม แล้วก็พูดถึงความสามารถดีกว่า อันนี้คือคือแบบว่าเพิ่มมากไม่ครับผม ก็คือเมื่อ stack ครบสี่ปุ๊บ มันจะมี stack อยู่ตรงซ้ายล่างใช่ไหมทุกคน พอ stack มันครบสี่ปุ๊บจะทำให้ skill เนี้ยอัปเกรดก็คือมันจะทำให้มันแรงขึ้น แล้วก็ ตีในตอนท้ายมันจะติดระเบิดครับผม อ่า ส่วนกระตุ้นก็ เมื่อเด้งมาทันทีใช่ไหมเมื่อเด้งมาใช่ไหมมันก็จะการ ลิงก์กับตัวที่เราโจมตีผ่านไปแล้วก็เพิ่ม stack ไฟให้หนึ่งหน่วยต่อตัวละครเนาะ แล้วส่วน ulti โอ้ผมเมื่อเรากดใช้แล้วจะเหมือนแบบว่าแปลงโหมดออกมานะผม แล้วก็โจมตีพิเศษนะโจมตีธรรมดากลายเป็นโจมตีพิเศษ แล้วก็เวลาตีธรรมดาเราสามารถแปะไฟเพื่อ ฟาร์มในส่วนของตัวเพลิงมอดไหม้ได้ตัว stack พิเศษนี้ได้ครับผม ก็ เอาง่ายๆคือเป็นตัวที่สามารถแปะธาตุแปะ dot แปะธาตุไฟ ให้เองได้เลยโอ้พูดว่า dot เรารู้ถึงรางดาว <laughs> ครับผม ใช่ ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าต้องเล่นกับธาตุไฟแบบว่ากับการแปะธาตุไฟเยอะหน่อย เพราะว่า มันทำให้นางใช้ skill พิเศษได้มากขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งก็เอามา combo บุ๊บการ์ดนะครับผม
Looking for me? You finally remember something?
ในส่วนของ อาวุธประจำตัวครับผม ในส่วนของอาวุธที่ใส่ก็แนะนำเป็นอาวุธประจำตัวเลยครับผม หรือจะเป็นอาวุธที่บวกสติปัญญาหรืออะไรที่เกี่ยวกับเวทก็ได้เนาะ อันนี้เราก็มี Force Bond Scat ก็คือเป็นของประจำตัวในนอน ปึ๊บปึ๊บ ในส่วนของอ่า relic หรือว่าเอ่ออุปกรณ์สวมใส่นะครับผมก็ จะแนะนำเซตในส่วนของงานร้อนนะผมหรือถ้าจำผิดที่ภาษาอังกฤษน่าจะเป็น Hot Hot Works หรอ นะครับผม ก็จะเป็นการใส่ครบสามเซตนะครับผมจะบวกความเข้มข้นของเวทของผู้สวมใส่เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม แล้วก็หลังที่หลังจากที่ผู้สวมใส่ใช้งานการเผาไหม้ damage ความร้อนจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม สิบ วินาทีครับผมแล้วก็จะมีการกัดกร่อน damage ธรรมชาติเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใน สิบ วินาทีครับผม ซึ่งเซตนี้ก็เหมาะกับตัวนางมากเพราะนางก็เล่นกับธาตุไฟอยู่แล้ว แล้วก็ ถ้าในทีมคุณใส่ตัวละครที่เป็นตัว ของอา เดเลียเนาะเป็นตัวละครหกดาวที่แจกฟรีในวันที่สามก็เอามา combo ได้เพราะนางก็มีการแปะกัดกร่อนไม่ว่าจะเป็นการ combo assist หรือการแปะ ultimate ก็ตามครับผม
I hate fools who like to micromanage.
เซตนี้ก็จะคุ้มมากครับผม
Thank goodness you're not one of them.
ใช่ก็จะมาเจาะลึกตอนในเนาะแต่ตัวเกาะผมก็ เอาตัวเอาเกาะที่มีค่าบอกสติปัญญามาครับผมแล้วก็ออฟลองจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มค่า ultimate อันนี้ก็จะช่วยในการ gen ultimate ให้เราแบบว่าเร็วยิ่งขึ้นเนาะผมให้เราใช้ ulti ได้บ่อยขึ้นเนาะ ส่วนถุงมือรู้จะใส่เป็น โบนัส damage ความร้อนและธรรมชาติครับผม ความร้อนและธรรมชาติก็เป็นตามชื่อเซตเลยครับผมแล้วก็บวกสติปัญญาความแข็งแกร่งไปครับ แล้วก็ส่วนสองชิ้นนี้ก็จะเหมือนกันเลยก็คือเป็น ในส่วนของ อืม ตัวบอกโบนัสทักษะการต่อสู้ครับผม สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สองชิ้นครับผม เพราะว่าตัวนี้พอตัวนางก็ตามที่กล่าวไปพอว่า พอตั้งแต่ครบสี่ปุ๊บ skill นางจะแรงขึ้นนะผมนี่อันนี้ก็เลยจะเหมาะกับนางมากก็ใส่ไปเลยสองอันครับ ส่วนการขัดอันนี้ก็แนะนำก็เป็นขั้นแรกก็ได้ก็เหมาะแล้วถ้าใครมีเงินก็ก็ก็เต็มห้าไปเลย แต่ด้วยขอผ่านนะผมอืม โอเคส่วนทีมที่ดูแนะนำจะมีอยู่ สองทีมตอนนี้
Whatever comes next better be memorable.
อัน นี้เป็นทีมไฟเนาะเป็นผมแดงหมดเลยครับผม ทีมที่แนะนำคือจะเป็นทีมของ Laevatain วูฟกาสอาเคคุริหรืออเดเลียครับผม ถ้าทุกคนแบบว่าจะเปลี่ยนโอเคแบบว่าตัวที่สามสามารถเป็นอีกตัวหนึ่งแบบว่ามาแทนที่กันได้ก็จะเป็นในส่วนของตัว
Prepped and primed.
อันนี้ ผมสองแอนแอนทานะผมที่ช่วยในการ
Let's hit it, team.
gen แต้มบอกเลยว่าตอนนี้คุ้มนะถ้าใครปั้นเพราะว่า สามารถไปได้ทุกทีมครับผมจะเป็นการช่วย gen เอส พี ให้เราใช้ skill ได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ย แต่มาพูดถึงทีมนี้ที่ผมทำดีกว่า ก็ที่ตั้งนี้เพราะว่าวูฟการ์ดผมเอามาเป็นการมาแปะ dot ผมหรือแปะธาตุวิเศษนะครับผม
Command is yours. Echo.
ซึ่งอันนี้ก็ Laevatain ก็เป็น ดี พี เอส หลัก วูฟการ์ดก็จะเป็น ดี พี เอส รองประมาณนี้เนาะ ตัววูฟการ์ดก็จะมีหน้าที่ในทีมก็คือในการแปะธาตุไฟใส่ monster เพื่อให้ Laevatain สามารถเก็บ stack ได้นั่นเองนะครับผมทุกคน แต่ตอนนี้ผมก็ใช้อาวุธ ก็คือเป็นการเกี่ยวกับความร้อนเหมือนกันนั่นเองนะครับผม จะไม่เจาะลึกอะไรมากครับผม
This is our chance to learn and grow.
ส่วน ตัวอาเคโครินี่อ่าก็เป็นตัวตัวละครสาย Vanguard เนาะ ตอนนี้ก็ไม่ได้เอามาใช้ skill อะไรแค่เอามาใช้ตัวกระตุ้น combo หรือ skill assist แล้วก็ในส่วนของ ulti เมื่อนางใช้ ulti ใช่ไหมนางทำให้ ฟื้นฟู เอช พี ในส่วนหนึ่งไม่พอทำให้ skill Battle Skill อะในครั้งต่อไปที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นตอนแล้วก็ทำแรงขึ้น อันนี้คือ วิธีเล่นเทมนี้ถ้าในเอ่ออาเคโฮริมี ulti เมื่อไหร่ปุ๊บ ให้เราเก็บ stack ในส่วนของตัว Laevatain ให้ครบก่อน แล้วแล้วพอแต้มพอละเราก็กด ulti ตัวนี้เพื่อ buff skill Battle Skill ของตัว Laevatain มาใช้มันทำให้แรงขึ้นอีกครับผมนั่นเองนะอ่า แล้วตัวท้ายก็เป็นตัวละครแจกวันแจกในวันที่สามเนาะอาเดเลียผมก็ ก็ไม่ได้ใช้ skill อะไรเอามาไว้กระตุ้น combo assist นั่นเอง แล้วก็มาไว้ ulti แปะกันก่อนนะครับผมใช่เอาไป combo ตัวเซตของ Laevatain แล้วก็เป็นตัว sup ตัว heal ของทีมด้วย อ่าหลักครับผมก็ตอนแรกก็เป็น damage damage หลักเนาะตัวสอง damage รองตัวสามเป็น sup ดี พี เอส ครับผมอ่าตัวสี่ก็จะเป็นในส่วนของ sup healer นั่นเองนะครับผม อ่า ซึ่ง Laevatain ก็บอกเลยว่า
Whatever comes next better be memorable.
มันเก่งทั้งตีหมู่ และตีเดี่ยว ตีเดี่ยวก็ ตีแรงอยู่แล้ว ตีหมู่ยิ่งคุ้มกว่า มันคุ้มกว่ายังไง เพราะว่ายิ่ง stack dot ไฟแปะโดนหลายตัวมากเท่าไหร่แล้วเราตีโดนรวบทีเดียวหลายตัว stack ไอ้ skill ของ Laevatain อ่ะ มันก็จะเร็วยิ่งขึ้นทำให้เราสามารถ ใช้ skill battle skill ของตัว Laevatain นั้น แบบขั้นพิเศษได้เยอะหรือเร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมทุกคน อ่า บอกมาว่าคุ้มมากๆครับผม damage แรงทะลุแน่นอนนะนะครับผม ก็ประมาณนี้ผมสำหรับการแบบว่าบิวตัวละครของส่วนสอง Laevatain แล้วก็การจัดทีมของ Laevatain เบื้องต้นเนาะ ก็ใครชอบก็จะลืมกดไลค์กันนะครับผม แล้วก็ใครที่อยาก มีแบบว่า ให้แบบทำแบบว่าลองทำคลิปแบบ บิวทีมหรือรีวิวอะไรอย่างงี้ก็ ลองเสนอกันมาได้ เออเป็นบรรยากาศบ้างไลค์เยอะแล้วโจ้ โอเค ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกด subscribe ให้ดันโน่ด้วยนะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดไลค์หรือคลิป เทียบมา บางทีก็อาจจะกองโจรมาแบบว่าไม่บอกไม่กล่าวอะไรเงี้ย ก็ขอฝากด้วยนะครับ ก็งั้นก็บ๊ายบายทุกคนนะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับบ๊ายบายครับผม ว้า